ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำเมนูแล้วนะครับ วันนี้จะทำไก่ใต้น้ำนะครับ วันนี้เราจะมาตำเครื่องแกงกันนะครับ เครื่องแกงก็จะมี พริกแห้งนะครับ ตะไคร้หรือว่าจักไข่นะครับ หอมขาว หอมแดง รากผักชีแล้วก็ขมิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะโขลกรวมกันให้ละเอียดนะครับ แล้วเอากะปิตามลงไปนะครับ เอาพอ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวใส่กะปิตามลงไปนะครับ ใส่กะปิเข้าไปนะครับ
ของแมวน่ะกะ
นี่จะเป็นไก่ที่เราสับไว้เรียบร้อยนะครับกกไว้เรียบร้อยนะครับจะเป็นไก่เมืองนะครับ เนื้อแน่นๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำพริกคลุก กับไก่นะครับ น้ำพริกใส่ไปแล้วนะครับ
ตอนใส่ชูรสยังบอกก่อน
ใช่ครับ
ใส่หมอกใด อันนี้ชูรสนะครับ
ใส่ผงนัวหรือผงชูรสลงไปนะครับใส่นักล้ำนักใส่น้อยล้ำน้อย ซอสไปหน่อยนะครับ แต่นักจะกิน รสดีเห็นหน่อยไม่ใช่ น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยเห็นหน่อย ตามด้วยรสดีนะครับเห็นหน่อย เราจะคนนะครับ เอาใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดใส่ลงไปเลย
ใบหน่อยใบมะกรูด ละเอียดดี
หั่นหยาบ หอมป้อมผักชีนะครับเราจะเอาไว้ใส่น้ำสุดท้ายเพื่อนะครับ ใส่ตอนนี้มันจะเปื่อยจะหวานไปเนาะ ครับอุปกรณ์เรานะครับจะใช้หม้อนะครับมีหม้อนะครับ แล้วก็มีถ้วยนะครับซ้อนตรงบนหม้อนี่นะครับ เราก็จะเอาน้ำเข้าใส่ข้างบนนะครับ น้ำเข้าใส่ข้างบนนะครับ เอาไก่เข้าใส่ในหม้อนะครับ ถ้วยเข้าใส่ เอาน้ำเข้าใส่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับเอาจะเอาไก่ของเรานะครับ เทลงใส่ในหม้อเลยนะครับ ก็ยังมีน้ำคลุกคลิกอยู่นิดหน่อยนะครับ เอาถ้วยเข้าปิดนะครับ มาให้อากาศออกนะครับ จะเอาน้ำเข้าใส่นะครับ นี่ก็จะคล้ายๆเป็นต้มเหล้านะครับ ใช้ความกดอากาศนะครับ ใช้ความกดอากาศ อากาศเย็นอยู่ข้างบนนะครับ หม้อจะบ่ไหม้นะครับ เดี๋ยวเราจะจุดไฟกันเลยนะครับ ถ้าน้ำร้อนเราก็อย่าเปลี่ยนน้ำนะครับ ตักน้ำออกนะครับ ไก่มันเป็นไก่เมืองนะครับกะว่าจะใช้สัก4น้ำนะครับ ครับเราดูกันเลยนะครับไก่ใต้น้ำของเขาจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตามันจะน่ากินมากใดนะครับ กับเสียงหม้อเดือดดังปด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 แล้วนะครับ น้ำดังบนก็เริ่มอุ่นมาแล้วครับ
เอาอีกไหม เอา
น้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับจะเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับ จะตักใส่ถังนี้นะครับ จะเอาน้ำใหม่ครับ น้ำเย็นเข้าใส่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ รอน้ำมันร้อนเราก็เปลี่ยนแหมนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ครบ4น้ำนะครับ
ใหญ่อันนี้เหรอ
นี่ครับ
ยัง
ฟองขึ้นมาแล้วครับ ร้อนแล้วนะครับ
ไอ้อย่างอันนี้
เนี่ย
เออ
น้ำร้อนแล้วนะครับ จะเปลี่ยนน้ำที่2แล้วนะครับ
มีแฮมอ่ะ
น้ำใหม่เข้าใส่นะครับ น้ำที่สามนะครับ นี่ก็จะเป็น หอมป้อมเปอร์นะครับหรือว่าผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ใบจันนะครับ หรือว่ายี่หร่านะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไป คนๆๆๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ปิดเลยนะครับ เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาผักเข้าใส่ ใส่น้ำไปคุกกิ๊กน้อยเดียวนะครับ น้ำไก่ออกน้ำมันตกลงนะครับ
อันอย่างผักกาดส้ม กระเทียมมันกระส้ม
นี่ฝามล่องนะครับ เราจะเอาน้ำเข้าใส่ให้ ปิดแก๊สแล้วนะครับสุกเรียบร้อย นี่ครับ หอมๆนะครับ ตอนนี้ส่วนขามันเหมาะขนาดนี้นะ ไก่บ้านครับเนื้อมันแน่นดีครับ
ตอนนี้เราลองชิมกันเนาะ
เป่าเหีย
อืมเหมาะขนาดครับโอ้เปิดดีขนาดครับ
กลมกล่อมก็ อ๋อ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตัวนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ